เนื่องจากติดโควิดนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ผลการดำเนินงานก็ตั้งแต่ตุลานะคะ 62 จนถึง 30 กันยา 63 นะคะ ทีนี้คณะกรรมการได้แต่งตั้งแล้วนะคะ มีท่านนายอำเภอเป็นประธาน ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคงนะคะ ท่านปลัดอาวุโส ท่านสาธารณสุขอำเภอ ท่านปศุสัตว์อำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ เป็นกรรมการและเลขานุการนะคะ ส่วนวันเวลาสถานที่เดี๋ยวจะ ปรึกษาท่านนายอำเภอจะเอาวันไหนว่าง แล้วก็จะนัดท่านมา แสดงวิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็แสดงผลงานของท่านนะคะ แล้วก็ จังหวัดให้รายงานภายในวันที่ 2 ตุลา น่าจะเป็นประมาณ หลังกลางเดือนไปนะคะ เพราะว่ามันต้องมีการจัดเตรียมเอกสาร แล้วก็สรุปผลงานนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องร้อนๆในเรื่องของการชำระภาษี ของภาษี ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการดำเนินการแจ้ง แล้วก็กำหนดระยะเวลาถึงวันที่ 31 สิงหานะคะ เป็นกรณีว่าบางท่านไม่ได้รับหนังสือแจ้งนะคะ แล้วก็จะมีประเด็นในเรื่องของการไปชำระไม่ทันจะถูกปรับ 30-40% นะคะ ทีนี้ตอนนี้ ทางกรมเนี่ยได้แจ้งมาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถขยายระยะเวลานะคะในการชำระภาษีได้ไปอีก 30 วันถึง 30 กันยานะคะ แต่จะต้องดำเนินการประกาศก่อนวันที่ภายในวันที่ 30 สิงหานะคะ ที่ใดที่ไม่ได้รับ จะมีประชาชนบางท่านบอกว่าไม่ได้รับหนังสือแจ้งนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่ได้รับหนังสือแจ้งโดยการเซ็นรับหนังสือเนี่ยก็ถือว่าท่านไม่ได้รับแจ้ง ก็สามารถดำเนินการแจ้งให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรับทราบได้นะคะ ก็จะมีหลายๆท่านที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของการชำระภาษีนะคะ ถ้ามีประเด็นในเรื่องบางท่านเนี่ยจะมีในเรื่องที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอยู่ที่หลายๆจังหวัดนะคะ แนะนำอย่างนี้นะคะว่าก็สามารถที่จะโทรไปประสานกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านมีทรัพย์สินที่จะต้องไปชำระภาษีนะคะ ประสานเขาว่าเราไม่สะดวกที่จะเดินทางไปได้ทันในระยะเวลา แล้วก็โอนเงินไปให้เขาได้นะคะ แล้วก็ขอ ไลน์ขออะไรเพื่อที่จะส่งเอกสารกลับมาได้นะคะ อันนี้ก็แนะนำทางท่านนายกด้วยว่าบางเจ้าหน้าที่บางท่านเนี่ยไม่กล้าทำนะคะ แล้วก็กลัวว่าจะโอนเงินมาแล้วเป็นเงินบัญชีตนเองจะมีปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้การบริการให้กับพี่น้องประชาชนทุกอย่างถ้าเป็นไปด้วยความสุจริตยุติธรรมเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ แจ้งให้เจ้าหน้าที่บางท่านไม่กล้าทำนะคะ แล้วก็จะเกิดปัญหากับเจ้าหน้าที่ แล้วตอนนี้นะคะจะมีเรื่องของการ ร้องเรียนมายังอำเภอในเรื่องของการขออนุญาตก่อสร้างนะคะ ทางกองช่างบางท้องถิ่นเนี่ยจะตั้งประเด็น นะคะ ตั้งประเด็นในเรื่องของการก่อสร้างของพี่น้องประชาชน หลายประเด็นนะคะ แล้วก็เกิดความยุ่งยากแก่พี่น้องประชาชน เกิดความลำบากต่อพี่น้องประชาชน ขออนุญาตท่านนายกนะคะ แจ้งไปยังกองช่างของท่านด้วยว่าพยายามแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะสิ่งไหนที่สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ให้ช่วยเหลือเพราะว่า หนังสือยังอยู่ในเก๊ะอยู่นะคะยังไม่ตั้งกรรมการเพราะว่า อยากให้ท่านลงไปชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ ในกองช่างก่อนว่าจะทำยังไงนะคะ ต่อไปเป็นเรื่อง อาสาสมัครธรรมาภิบาลนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อประเด็นโต้แย้งระหว่าง เจ้าหน้าที่ RCT ตาม ที่ดูแลภาวะพึ่งพิงของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่มีการผ่านการฝึกอบรมมาแล้วนะคะตรงนี้ก็ ทางกรมก็ชี้แจงมาว่าสามารถที่จะมาสมัครเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นของกรมส่งเสริมได้นะคะเพียงแต่ว่าการรับค่าตอบแทนก็รับจากส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะการฝึกอบรมก็ สามารถที่จะชี้แจงกับเจ้าหน้า ที่ของผู้รับสมัครได้ว่าเราผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรแล้วนะคะก็ไม่ต้องมาอบรมใหม่ทีนี้มี3แห่งที่ยังไม่ส่งรายชื่อจะมีเทศบาลเทพาลัยกับเทศบาลเมืองคง แล้วก็อบต.ดอนใหญ่ ที่ยังหา ผู้สมัคร บริบาลท้องถิ่น
เหลือคนเดียว
ที่จะไปดูแลผู้สูงอายุผู้มีภาวะพึ่งพิงได้เนี่ยนะคะทางกรมแจ้งมานะคะว่า
1,000
ให้เปิดรับสมัครขยายเวลาการรับสมัครแล้วก็สามารถที่จะประกาศกำหนดลักษณะคุณผู้ที่มารับสมัครได้อยู่ในพื้นที่ข้างเคียง
ได้คนเดียว ใครที่มา 5,000 ผมบอกว่าพอ
นะคะแล้วก็แจ้งอย่างนี้นะคะว่า3แห่งนี้ เดี๋ยวทางท้องถิ่นอำเภอจะลงไปสอบถามว่ามีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ชี้แจงหลักเกณฑ์ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ตามคุณสมบัติมาสมัครหรือไม่ นะคะเพราะว่า มันเหลือแค่3แห่ง ทั้งจังหวัดก็เหลือแค่ไม่กี่แห่งแล้วมีอำเภอคง3แห่งที่ไม่ส่งรายชื่อ แล้วก็ ค่าตอบแทน 5,000 บาทต่อเดือน กับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็อสม.ก็สามารถสมัครได้แล้วยังได้ค่าตอบแทนของค่าบริการของอสม.อยู่เหมือนเดิมไม่ต้องลาออก
ได้มาตอนนั้น
นะคะตอนนี้หลักเกณฑ์เราก็ชี้แจงไปให้ฟังหมดแล้ว แล้วก็สอบถามก็ยังยืนยันมาอยู่ว่าไม่มีผู้สมัครนะคะจังหวัดก็เลยบอกว่าให้ท้องถิ่นลงไปสอบถามอสม.แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าท้องถิ่นทั้ง3แห่งเนี่ยได้ชี้แจงข้อมูลให้พี่น้องประชาชนที่เขามีคุณสมบัติรับทราบไหมนะคะถึงไม่มีผู้มาสมัคร นะคะแล้วตอนนี้ก็คือสามารถขยายได้จนกว่า จะมีคนครบแล้วก็เอาพื้นที่ใกล้เคียงได้นะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมในเรื่องของการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าที่ของเราจะกำหนดไปในวันที่10 กันยาของอำเภอคงส่งครบหมดแล้วนะคะ ข้อบัญญัติงบประมาณของท้องถิ่นตอนนี้ส่งมาแล้ว 5 แห่งนะคะ มีเทศบาลตำบลเมืองคงอบตเทพาลัยโนนเต็งหนองบัวหนองมะนาว อยู่ในระหว่างการตรวจสอบของท้องถิ่นอำเภอเพื่อเสนอท่านนายอำเภอให้ความเห็นชอบนะคะ แล้วก็จากการสอบถามเนี่ยมีการเสนองบประมาณทันภายใน 15 สิงหาคมทุกแห่งค่ะ ขอบคุณค่ะ